เอาเอาเอา เออเอา มานั่งทับแล้วอ้วนเออ เอาไงลูก นะ โอ้ยอยู่ดีขึ้นมานั่งทับ ลุกเอออ่ะนั่งลง นั่งลงกินดีๆครับ ไม่ วันนี้มี เอฟ ซี มาหาเปล่า อืม เอ้ยแซ่บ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  อ้วนเอ้ยอ้วน ตอนนี้ นั่งกินแซ่บๆเดี๋ยว อืม อร่อยไหมครับ ดักแด้ ดักแด้จากโยมพี่จิมเล็ก แซ่บ แล้วก็ลูกบลูเบอร์รี่ ลูกหม่อน นำมาให้ท่านประธานจ๋อกิน ซึ่งก็ เอฟ ซี ก็มาแล้วแล้วก็มา ได้กินแล้วคุณโยมนะ <laughs> ค่อยๆกิน เยอะไหมครับ หืม อ่ะไม่ ไปไหนหรอ ไปไหน มานอนเอาแตง <laughs> อ้วน มานอนอะไรตรงนี้เหรอ อืม มานอนอยู่ข้าง เอา อืม โอ้ยอ้วนเลยอ้วน ไงลูก เดี๋ยวมานอนอยู่ข้างๆ อ้วนเอ้ย เฮ้ย ก็ลำบากลูกเพราะ เพราะอยู่บนเนี่ย เอาเอาเอา เออเอา มานั่งทับแล้วอ้วนเอ้ย เอาไงลูก นะ โอ้ยอยู่ดีขึ้นมานั่งทับ โหแล้วหนักจริงๆนะ มันน่าจะเกินยี่สิบกิโลได้ อ้วนเอ้ยนอนละนอนละเอา เอานอนอย่างนี้เหรอลูก โอ้ยอ้วนกู อ้วนนอนนะโยมนะ นะอ้วนของเรานอนแล้ว แล้วหนุ่มไปนอนไกลเว้ย มานอนตรงขาพ่อน่ะ เออ ซึ่ง มันไกลลูก พ่อเกาลำบากจังเลย โอ้ยอ้วนดู อ้วนนอนคนเดียว นอนทับขาพ่อ นอนสบายอ้วนเออ หัวใจเต้นตึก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 ไปเว้ยหัวใจอ้วน ยุงก็สกัดอีกนะ เอาเอาเอาคันตรงไหนคันตรงนี้ เอาหน้ามุดกับขากูนี่แหละ หน้ามุดกับขาไปเลย อ้วนเอ้ย หน้ามุดกับขาเลยเว้ย